พีคเผยสัมพันธ์เบลล่าหลังจากที่นางเอกรุ่นพี่เบลล่าราณีออกมาให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้าถึงประเด็นข่าวเมาส์มีคนตาดีแอบเห็นควงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องไปเที่ยวอยุธยาโดยหวยมาออกที่กองทัพพีคตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดถึงคิวของพระเอกหนุ่มรุ่นน้องกองทัพพีคออกมาพูดบ้างว่าเจ้าตัวไปอยุธยามาจริงไหมได้ไปครับแต่ว่าไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปกับครอบครัวไม่ได้ไปกับพี่เบลล่าแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะว่ารายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกันกับที่เป็นข่าวขนาดนั้นเบลล่าได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวไหมเรื่องข่าวไม่ได้คุยกันเลยเท่าที่เราได้พูดคุยกันก็จะเป็นเรื่องเฮฮาเรื่องดินฟ้าอากาศและเรื่องอะไรต่างๆที่เราที่เราคุยกันได้ตลอดต้องบอกว่าพี่เบลเป็นคนน่ารักตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันแล้วมันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยพี่เขา support มากมีอะไรแนะนำตลอดคอยบอกคอยช่วยเหลือแม้ว่าละครจบมาถ้าพีคมีอะไรที่ไม่สบายใจหรืออยากปรึกษาเขาก็รับฟังตลอดขอสถานะชัดๆระหว่างพีคกับเบลล่าพีคบอกว่าเราเป็นมิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันครับถามว่าในอนาคตมีโอกาสจะพัฒนาไหมโอ้โหถ้าในอนาคตสำหรับตัวพีคเองยังไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ก็ยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งกับพีคเองแล้วก็คุณแม่ของพี่เบลเองด้วยเหมือนกันในอนาคตไม่รู้ยังไงแต่ตอนนี้ขอโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าพีคให้เต็มที่ก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ